ถ้าสั้นๆนี้ต้องอาศัยการพักตัวนะคะ เพราะว่าเทคนิคบ่งชี้ว่าต้องพักก่อนนะคะแต่เป็นมองว่าปีนี้ค่ะ ก็ถือว่าระยะยาวทองคำยังเป็น bullish trend นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ค่ะ หลังจากการพักตัวชุดนี้เนี่ยในช่วงระยะถัดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้เฟดลดดอกเบี้ยในช่วงกลางปีนะคะ หรือกลางปีไปต้นไป ก็ยังมีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นไปทดสอบระดับแนวต้านถัดไปค่ะ ซึ่งถ้าในแง่ของ longer term แล้วเนี่ย มองว่าแนวต้านของทองคำจะอยู่ในโซนประมาณ 2,265 ถึง 2,250 เป็นแนวต้านแรก แต่เป้าใหญ่ของทองคำเนี่ยเชื่อได้ว่ามีโอกาสแตะประมาณ 2,300 US dollar troy ounce ค่ะ ซึ่งโซนนั้นเนี่ยถ้าลอง convert เป็นราคาทองคำในประเทศด้วยค่าเงินบาทประมาณ 35.9 นะคะ ก็ต้องบอกว่า 39,000 30,000 ตัว 40,000 บาทต่อบาททองคำเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ แต่เป็นมองว่า period เนี่ยระยะสั้นๆต้องพักก่อน แล้วก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงประมาณกลางปีเป็นต้นไปค่ะ เป็นว่าระยะสั้นเทคนิคบ่งชี้แล้วว่าน่าจะเกิดการพักตัวค่ะ แต่ว่า ก็แบ่งไม้เข้าซื้อตามแนวรับดีกว่าค่ะ คือถ้าเทคนิคบ่งชี้แบบนี้เนี่ยโอกาสในการพักตัวแล้วก็ลงมาในเลเวลประมาณ 36,600 36,800 เป็นว่ายังมีโอกาสค่ะ แต่ว่าถ้าหลุดในโซนประมาณ 36,600 ให้เหลือไม้ไว้ด้วยค่ะคุณกีตาร์เพราะว่าไม้ที่น่าเก็บเป็นจุดเป้าพักตัวจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ 36,200 ถึงประมาณ 35,200 ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ขายไปแล้วแบ่งไม้ 2 ชุดนะคะ ชุดแรกเป็นจุดเสี่ยงซื้อที่ 36,600 ถึง 36,800 หลุด 36,600 นะคะ รอมาเก็บไม้ถัดไปในโซนประมาณ 36,200 ลงมาค่ะ